เจ้าอย่าเกิดเป็นเรื่องเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เมนู ส้วขี้เหล้าเนาะ น้ำขี้เหล้าใหม่ๆ น้ำขี้เหล้าต้มเองหน่อย อืม ยายต้มเอง ไปขอมานำยาย อืม ส้มแบบกำลังดีหน่อย ขั้นตอนทำอิด ใส่น้ำตาลไปตามใจชอบ ใส่น้ำตาล เพราะว่าบ่มักหวานปานใดหน่อย ว่า หลายคนก็สิเฮ็ดแบบหวานๆว่ามันแซ่บตัดกัน อ่าใส่พอดีปริมาณหน่อย ขั้นตอนต่อไป ใส่ผงนัวหน่อยหนึ่ง ผงนัวพี่น้องเอ้ย ไทยผงนัว ลาวแป้งนัว ใส่ลงไป ผงนัว ผงนัวแล้วก็ นี่ หมากเผ็ด เผ็ดนี่ใส่หลายๆหน่อยจักหน่อย ใส่หลายๆหน่อยจักหน่อยเพราะว่า มักเผ็ด ข้าวคั่วบัดนี้ เฮาสิบ่ใส่หมากเผ็ดอันนั้น เผ็ดดิบมันบ่ใส่ ดึกแต่หมากเผ็ดคั่วอย่างเดียว เป็นข้าวคั่ว น้ำตาลตัวนี้ใส่เลยเนาะ อืม อ่ะ ว้าว แดงเป็นแดงน้องเลย อ่า เผ็ดมันจังแซ่บน้องเลย บ่มันบ่แซ่บมันบ่สะใจ เนี่ย ใส่หลายโพดแล้วบ่จักเป็นบ่วง ว่าหมากเผ็ดคั่วมันอยากหลายเลยเนาะ บ่คือหมากเผ็ดอันนั้นเป็นตำเป็นหมากจะได้บ่แม่น ซาวสามสิบหมากบ่บ่มันมุนเนาะ เอาเผ็ดป่นแล้วมันอยากหลายเลยเต็มบ่วงนี่ กินก่อน อืม ได้เหลืองได้หนองนี่ แดงใส่ แดงสำเร็จรูป ใส่ประมาณบ่วงปลายอยู่นะ มันนัวนัว นัว มาบัดนี้ โอ้ย แดงแดงหน่อย อืม คักเลย ใส่ เครื่องปรุงลงไปก่อนพี่น้อง อะไรจึงปรุงอีกมันบ่แซ่บ ผักชีแต่ว่ามันอยากได้เหลืองไม่ได้พี่น้อง ใส่ ปรุง ตายหอมแบบง่ายๆ ปลาแก้ว ปลาแก้วหาซื้อในตลาดบ่เห็น แก้วเบิดพี่น้องเอ้ย ปรุงผักถั่วหมักถั่ว หมักถั่ว ไป โอ้ มันปลาแก้วบ่มีปลาแก้วผลิตนำบ่ทันหาซื้อรอซื้อก็บ่เห็น ว่า นี่ ใบกฐิน สูตรเฮาได้นี่ ว่าเฮาบ่มี หมากนี่ หมากนี่หน่อยเฮาบ่มีเฮาก็เลยเอาใบกฐินมาตัดใส่ เรียบร้อยแล้วก็กระล่นนะ เครื่องปรุงเฮาก็มีแต่ตอนนี้เนาะพี่น้องหาได้ตามท้องตลาด หาได้ที่ซ้ำนี่ ใส่ซ้ำนี่พี่น้องเลย ใส่ซ้ำนี่ก็โอเคเลย สวยขี้เหล้า ทางไตเอิ้นสวยขี้เหล้า ทางทางภาคกลางบ่ฮู้เนาะ ชาขี้เหล้าหรือว่าอีสัง หลาย กินก็หลายเว้า โอ้โหเผ็ดหลายอยู่เนาะแดงจริงครึ่ง น้ำลายแตกเลยนะบาดนี้ อันกินก็น้ำลายแตกเลย ว้าว จนจานเข้มข้น เผ็ดจัด แต่ก็แต่ จนจาน มันเผ็ดแห้งเลย สดไปถือจังว่านี่ พอแล้วบ่ อ่ะพี่น้องแล้วนี่เป็นอันเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อย ชิมก่อนจะบาด หาตา นี่คือสัวขี้เหลาหรือซาขี้เหลาเนาะ เอามาเฮ็ดเป็นเมนู สม คนลาวเขานิยมกินโดยเฉพาะทางใต้ แก้ม <coughs> แก้มมี หมูพอกแก้มนี่ ปัจจุบันนี้ก็ หากินได้ยาก ว่า คนต้มเหล้ามันก็บ่ยังมี ก็บ่ยังสู้ต้มเหล้านะ จนไรกะ ต้มมะขามจังเอาแต่รสชาติมันบ่คือต้นฉบับ น้ำชาขี้เหล้าน้ำตัวเขา ต้มเหล้ากินเหล้าขาว มาเห็ด หอม แซ่บ โปะเลยเนี่ย อืม มักเผ็ด ส่วนตัวมักเผ็ดเนาะ รสชาติที่ว่าเขามักเผ็ด หวานจังหน่อย หวานหวาน นัวนัว ตัดกับน้ำที่เรามันสม มันก็ลงโต๊ะนะ มันจากเกลือเนาะ เผ็ด แต่ว่าแสบพี่น้อง ขาดปลาแก้วหาเลาะตัวตลาดมันบุ้ง ปลาแก้วแห้ง มากลัวใช่ เผ็ดแห้งเนาะเบิ่งเป็นน้ำก็หู จากน้ำใสมันเป็นน้ำ เผ็ด อืม อิ่มเลยนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนให้พี่น้อง ขอบคุณคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจที่เข้ามารับชมนะ ไปกดแชร์กดติดตามนะ เราจะมาเห็นเมนู ต้มให้เบิ่งอีก คลิปหน้าเนาะ ว่าเราวิธีการเราเห็นอะไรแล้วแต่ผู้เกี่ยวจะมักเนาะพี่น้อง เอามานำเสนอ อาหาร ท้องถิ่นเนาะ เรื่อง ครับส้ม ส้มเพื่อความบันเทิงพี่น้องเลย สำหรับที่ ลาไปคำหนึ่งเนาะ อันสุดท้าย ก่อนเนาะ เอาไว้ที่ไหนบ๊ายบาย